เออถ้าชอบอย่าลืมกด dislike และกด unsubscribe ด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไร
บอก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 บอ
map คืนหลอนซ่อนเกย์ครับวู้ฮู้
ก
มาเล่นกันเลย
กดไหน ไปอันนี้
ตรงนี้ดิ อาเฟลอยู่ไหนอะ
ไอเฟลอยู่ไหน
อ่ะบาบา
เฮ้ยใครเข้าออก
ค้างค้าง
ออก
ออกออกออกใครเข้าไม่รู้
โอเค ออก
เดี๋ยวเราพร้อมกันรอไอเฟลกัน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
โบลิ่งโบลิ่ง
วิ
เข้าเออนั่น
วิ วิตายแล้วครับ สับปะดับและประดุดของเตยอ่ะ อุ้ยตายแล้วครับ สับปะดับและประดุดของเตยอ่ะ ฮัลโหลคิตตี้ไม่ใช่โบเบ
เองไปคลองตังเลยเหรอ
เดี๋ยวกูโตเตะ โอ้ย
ขับไปเราจะเจออะไร
สควิตเกมเราได้ยอดวิวไม่ดีเลยเราอุตส่าห์ตั้งใจตัดนะเนี่ย โอ้ใครได้เป็นคนขับ
ใจทับกันเลย
โอ้ย กด reset กด reset ใครได้เป็นคนขับกด reset
เอากดแล้ว
เฮ้ยเราได้เป็น
เอ็งกดกดรีกดรี กดยัง
กดดีแล้ว เฮ้ยมันให้เลือกชื่ออะ
เออบอดิ้ง บอดิ้งกด เออเลือกชื่อเราเลือกชื่อเรา หวานเจี๊ยบ ทุกคนเตรียมพร้อมเลย
พร้อมหรือยังวัยรุ่น
โบลิ่งกดยัง
พร้อมแล้วโบลิ่งกดกันเถอะ
ใครกด อย่าบอกนะไปนอนแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วกดกัน
เพิ่นกดแล้ว
หมดแล้ว
กดแล้วกดกันหมดแล้ว
โบลิ่งนอนแน่เลย เสียงหาย
ยัง
อย่ากดสิกดกดกด
ยังยังยัง
กด
ใครไม่กด
โอ้ย ไอโบอิงเจ็ดสามเจ็ดกดดิ
โบลิ่งหลุดหรือเปล่า
เอ้ยเรากดตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วเนี่ยทำไมมันไม่ได้อ่ะเฮ้ย
มันมันขึ้นว่าอะไร มันขึ้นว่าอะไร
มันคือว่าพร้อม
พร้อมยังวัยรุ่นก็กดดิกดกดพร้อมยังวัยรุ่นอ่ะ
ก็กด
กดอ่ะ
ถ้ามันขึ้นว่ายังไม่พร้อมก็ยัง
พร้อมแล้ว
คือกดให้มันขึ้นว่ายังไม่พร้อมอ่ะ
ก็กดแล้วทำไม
ต้องมีใครกดมั่วแน่เลย
มันกดแล้ว
มันต้องกดให้เป็นสีเขียวใช่ไหมนะก็กดให้เป็นสีเขียวแหละ
กดให้เป็นสีแดง
ไม่ก็กดให้เป็นสีแดง กดให้เป็นสีแดง
เอ้า เฮ้ยใช่เหรอเราเล่นผิดหรือเปล่า
กดยังอะ
กดยัง
กดแล้ว
เริ่มตอนไหนวะ
แล้วทำไมมันมันเขียนว่าเพื่อนๆของคุณยังไม่พร้อมอะ เฮ้ยเข้าเกมไม่ได้ หรือว่าลองลองกดสีเขียวดิ สีเขียวอาจจะใช่ สีแดงอาจจะผิด กดสีเขียวกันยัง
กดแล้ว
กดได้ยังเนี่ยเรารอเป็นชาติแล้ว
กดสีเขียวดิกดสีเขียว
กดสีเขียว
เล่นมาตั้งหลายรอบยังไม่รู้อีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนรอรอสีเขียว รอสีเขียว ลองลองสีรอสีเขียวก่อน
ลองอ่ะน่ะ
โอเค
คือเนี่ยเห็นไหมบอกว่าสีเขียวอะไรวะ
หนึ่งโอ้ย
อะไรวะ
ติดติดที่นี่มาสามนาทีเพิ่งได้เล่นเนี่ย
เราทำไมทำอย่างนี้
ลมเย็นพันมาเบา
อยู่นี่
อย่าขับพาตายนะขอน้อง
ขับเลี้ยวลงคลองตลอดเลยเนี่ย
ๆตีปากคลอง มีใครอยากเป็นตีปากคลองบ้าง
โอ้ไม่เอาไม่
ไปทางไหน
โอ้ยใครเปิดเพลงเงียบดิ
ว้าย
หนกหู
ตีน
เฮ้ย เฮ้ย ไฟแดงปะวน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 
ใช่เหรอเอ้าแล้วกลับรถทำไมอะ
ผิด ผิดปกติไหมอะมันไฟแดง
ใช่ใช่ใช่
ผิดปกติปะ
เดี๋ยวดูนอกหน้าต่างให้
เมื่อกี้มันเป็นไฟแดง เราต้องหยุดปะเออ ไฟแดงเราต้องหยุดนี่ปะไม่ อะไร
เป็นไงวะ
อะไรโบลิ่งไม่
โบลิ่งเองเองลองกดตัว E ซ้ำดิลองกดตัว E ซ้ำดิมันจะอ่ำเออนั่นแหละมันจะได้ไม่พาออกดูนอกหน้าต่างอุ๊ยไม่เอาเกือบเกือบเกือบได้เริ่มเกม
ไฟแดง ไฟแดงน่าจะผิดปกตินะ ไฟแดง เออ
เกือบได้เริ่มเกมใหม่แล้วคุณดี
เออ เห็นไหม บอกแล้ว ไฟแดงผิดปกติ โอ้ย มันหลอนหู แสงจันทร์ส่งเฮ้ย มันขับเองอะอะไรวะ เฮ้ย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  ไม่มีสมาธิ เออจะจะมีผีตานี้เปล่า เฮ้ย ไม่อยากเป็นตีปากคลอง โอ้ย ไปแล้ว
ทำไมอะ เอาตายครับตายแล้ว
ตายไหมเนี่ยเลี้ยวอ่ะเลย ขอเลี้ยวอ่ะเลยเลี้ยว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 
เลี้ยวได้ไหมคนดี
อ้ายได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคไม่มีสิ่งผิดปกตินะก็เอาอันนี้แล้วกัน
เกือบ เกือบเป็นตีในคลอง
Goodbye เกือบเป็นตีปากคนละ
ไม่ ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะเป็น
โอเคเลยดิ
จากได้กลายเป็น
เอ้า
เดี๋ยวจะได้เป็นตีในคลองตีในคลอง
อ้าว
แล้วเมื่อกี้มันผิดปกติอะไรอะเราไม่เห็นเลย เฮ้ยไอ้ดำ ไอ้ดำมาไอ้ดำมา เบาๆ แสงจันทร์ส่งคนมาข้างเงา เห็นเดินทางให้ไม่สิ้นสุด ชอบคนเดียวในทางที่เวทมนต์ไฟหน้าส่องไปข้างหน้าเอาเรื่องเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน เดินมันนานไม่มีใครเอ้าช็อตฟิลแล้ว
แล้ว
เสียงมันออก
เวียนเอ้ย ไอ้ยาย โอเคมา
Kondee Shop
ตอนนี้ตีสองแล้ว อุ้ย เกือบ เกือบชนศาลาม้าลายศักดิ์สิทธิ์ ศาลาม้าลายที่ทำ
ใจเย็นนะครับ
ที่ทำให้หลายคนกลายเป็นตีปากคลอง
ใจเย็นนะครับ
ยายเทอร์โบ
จากตีปากคลองกลายเป็นตีในคลอง
ตีในคลอง
ไปเร็วๆครับ
ตีในคลอง
แต่ ช้าลีรอและลีลาช้าโป๊เละอะไรเป็นหลายอย่าง
เฮ้ย ไม่มีนะ
ไม่
จากตีปากคลองกลายเป็นตีในคลอง
ไม่ ตก เลย
ตีเทอร์โบ มีผีตานี้เปล่า
ไหน
ฮัลโหลมีไหมผีเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
ไอ้งูโอ้กลับไปเลยกลับไป
เห่าเลย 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 เห่าเลย
จะลงจากรถตกนี่เนี่ย
กลับรถทำไมล่ะ
ไปกระทืบงู
ข้างหลังมีคนตาม
ใครตามมา
ไม่มี
มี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 เยสซิมีงูแซบแซบไอ้โบลี่ ไฟแดงปะ
มันไม่มีอะไรเลยนะแบบนี้ยกเว้นแต่ขับรถไปมา
ลมเย็นครับ
แบบนี้มันมีอะไรคนดี
ก็ขับรถดูสิ่งผิดปกติแค่นั้น <laughs> จะมีมันจะให้มีอะไรล่ะ ถอดจำลองมาจากเกมที่เสียตังค์เข้ามาเอามาให้เล่นก็บุญแล้ว มีไหม
ลง YouTube
มีอะไรเปล่า
ไม่ใช่ไง
เอ้ยขับดีๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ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 ชมพูไอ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 ชมพู
เฮ้ย
ไอดำเว้ย
บอกรักแม่
คนดูบ้านเองดิ
ไอดำ
เออ
เป็นครั้งแรกที่เรามาเล่นเกมผีเลยปะ
ตีปากคลองตีในคลอง
เกมผีหลายรอบแล้ว
ผีอะไรล่ะว่าเล่นแต่เกมฆาตกรไม่เคยเล่นเกมผี
ตีหิต
แต่ ผีเกือบทำให้เรากลายเป็นตีปากคลองเลย
ปากคลองเป็นในคลอง
อีกแล้ว
อะ มีอะไรปะ
เอ้ยเอ้ยเกือบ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 ได้ลงไปในคลอง
ไม่มีเลยนะ วู้ตีห้าขอร้อง อู้ อู้ ไม่มีใครแต่เสียงเครื่องยนต์ที่ใดนั้นถึง
ไหนผีวะ
เสียงเครื่องใด นั้น
มันจะเข้า
มีอะไรปะ
อย่างนั้น
วู้ ไม่มีเลยใช่ปะ ไปแล้วนะ
อืม
จะจบเกมไหมท่านผู้ชมเรามาดูกันนะ วู้จบเกมเถอะขอร้อง กลับมาเที่ยงคืนแล้ว
ตีในคลองตีปากคลอง
โอ้โห
หมดอารมณ์แล้ว หมดอารมณ์แล้ว หมดอารมณ์แล้วมา
เอาศูนย์ศูนย์
จะไล่
ศูนย์
ไล่หาแบบ speedrun เลย หากันให้ทั่วเลย มันอยู่ไหนอะ
มันอะไร เอ๊ะเวลา ไหน
ผีตานี้ได้ไง กระสือเหรอ เออกระสือ
เบื่อ
อาจจะมีกระสือมาก็ได้
เราสงสัยว่าเธอไม่เหมือนกัน
ขี้เกียจตัดคลิป
เอ๊ะ
โหมัน
เข้าใจปะ
เวลา
อะไรนะ
เปล่าว่าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขี้เกียจตัดคลิปเยอะเข้าใจปะ เข้าใจปะเกม ไม่ใช่ ซูม
โบลิ่ง
ไม่มี หรือมี ไม่มี ออก
เดี๋ยวเราดูกระจกหลังให้
ขับ ผีตานี ไม่มี
มึงจะไม่เห็นอะไรกัน
ขับ ขับบนภูเขาไม่มีอะไร
ไม่สนุกเลย
โอเคมา
วนวนรถไปมาไม่สนุกเลย
ช่วยกันหาดิ
บนรถไฟนะ
เฮ้ย โอ้แซ่บแซ่บ ฮะ มันคืออะไรวะ มัน มันคือตัวอะไรอ่ะที่มันอยู่อ่ะ มันโผล่มาหน้าประจันหน้ากันดิ หายากหาเย็นเหลือเกิน โผล่มาให้มันประจันหน้าดิ ขี้เกียจตัดคลิปเข้าใจปะ
เออไอ้พระเวน
เล่นไปเรื่อยๆมันจะเจออะไรคนดี
เจอผีอยู่นั่นแหละ
เจอสังฆทานไปดูมา
เนี่ย ในต้นกล้วยมีไหม มันมีไหม โผล่ตัว เวลาโผล่ตัวโผล่มา
อย่า
เออใช่เข้าใจไหมโดยเฉพาะไอ้พระเนี่ยไอ้พระที่แบบ พระใส่พระพระที่แบบหน้ายิ้มเหมือนผีน่ะโอ้มาเลย
แต่ถ้ารอบนี้ยังไม่ถึงหนึ่งนะ
หลอกดูเอง
แค้น
มีเจ้าแม่ม้าลายด้วย
เจ้าแม่มาลาย
ที่แม่มาลี
เฮ้ย หนึ่งตีหนึ่งแล้วเว้ย แค้น ไม่มี
ฮัลโหลสวัสดีครับใช่ไหม
ซูม เดี๋ยวถอยซูม
เมื่อไหร่จะจบเกม
เฮ้ย
จบเกมกี่โมง
เฮ้ย เสียงแรก
ไอ้เหงาเลยวะ บ้า
เสียงแรก
บ้าก่อนใจ
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วยังไงไปเลย
เหยียบสุดแล้ว
ที่เราตั้งแต่คนนะหรือไง
บิดทั้งป่า บิดทั้งเขา บิดทุกสุกแล้วก็บิดทุกเสา บิดให้ล้อ บิดลูกเต๋า บิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเก๋า บิดกระบะ บิดกระบือ เจอจ่าเฉยแล้วก็บิดกระพือ บิดโบท็อกแล้วหน้ายังตึง บิดแล้วรวยสวยแล้วมึง
เจ้าแม่ม้าลาย
เจ้าแม่มาลี
เจ้าแม่มาลีม้าลายเป็นม้าลี
ไม่สนุกเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยอย่าบ่นเล่นไปเถอะ ได้ค่าจ้างหนึ่งบาทก็คุ้มแค่ไหนแล้ว
แจ๊บจริงแจ๊บ
หนึ่งบาทสักเดือนยังไม่ได้เลยค่ะ
จับ แจ๊บนะว่าจะโดนรถชนไหม เป็นระบบประกันว่า
เฮ้ย มันขับให้เองอ่ะ
ที่โดนรถชน
มันขับให้เอง เฮ้ย มันขับให้เอง
ตาย
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ทุกคนเริ่มใหม่
แล้วไม่เองไม่ได้ขับตัวเองละ
จริง มันขับให้เอง มันบั๊ก อีเกมเวน
มาตอนนี้เราได้ขับอ่ะเดี๋ยวเราขับเองเว้ย เองขับไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว มันขับให้เองอีกแล้ว มันบั๊กเนี่ย
เอ้ยแม่เอาไอ้แมวมาดิ
เนี่ยต้องอ่ะกดอย่างเงี้ย
แม่เอาไอ้แมวมาหน่อย
เห็นตัว
แมว
ลมเย็นพัดมาเบาๆ
เออ
ร้อนกูร้อน
พัชเบอร์เกอร์เขาไม่พูด
โอ้ย ไอ้บ้า ใครกันแน่บ้า
อะไรไม่ได้
มา สิบห้านาทีแล้วนะเว้ย
อยู่
ไอ้ยา เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีว่ะ เฮ้ย เอาไว้
โอ้ยนี่ก็เป็นจริง
ไม่มีว่ะ เอาไง ไปต่อ มีไหม มีไหม
จังเลย
มีไหม มีไหม เฮ้ย ไอสัตว์ป่าทั้งหลาย ที่มันเป็นผีหรือเป็นอะไรอ่ะ โผล่มาเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาตุ้งแช่อยู่ ไม่มีหลวงพ่อโป้ง โผล่มาเลย ไม่ต้องกลัว ไม่มีหลวงพ่อโป้ง
มีหลวงพ่อโป้งเบอร์สองอยู่
ไม่มีหลวงพ่อโป้ง ไม่มี เอ่อ จอมขมังแลอะไรทั้งนั้นแหละ
มีหลวงพ่อโป้งเบอร์สองอยู่
จอม จอมขมังเวทโดนงูกัดตายไปแล้ว
ใช่
สนุกกันสองคน
บอเป็น
โอ้ ลำสวยมาก สวยสุดๆอะ
ไหน ไหนใครไม่เห็น
เนี่ย นางรำอะ รำสวยมากเลยอะ รำโคตรสวยอะ
ไม่เห็น
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปจอดใกล้ๆ
ไปยัง
เดี๋ยวเอาไปจอดใกล้ๆ
อยากเห็นแล้ว
เห็นยังอะ
ยัง
โอ้ ตาบอดแล้ว
อยู่ฟังเองเหรอ
เล่นตั้งนานไม่จบสักที อยู่ฝั่งเองนั่นแหละ แต่เรามองเห็น ลำสวยมากนางรำ
นี่
คนขับน่าจะเห็นคนเดียวหรือเปล่า
ใช่เหรอ คนขับเห็นคนเดียว มันเห็นกันหลายคน เฮ้ย
เจ้าแม่มาไหล
ไม่อยากเป็นตีปากคลองนะ
ตีในคลองดีกว่า
เออ สีขาวอันสดใส เมื่อนมิตรจิตวิญญาณ
ไม่อยากได้แล้ว
เฮ้ยลุง
ลุงไหนอยากเห็นขับช้าๆหน่อย
ไปเลย ก็เองบอกเบื่อเราก็รีบจบให้ไง
ไม่ได้เจออะไรหรอก
ตอนนี้เรามันรีบจบอยู่เนี่ย มอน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 เอียด เจ้าแม่มาลี
จบตอนไหน จบกี่โมง
โอเคตอนนี้เราต้องแล้ว
จบกี่โมง
ตีเท่าไหร่แล้ว
ตีสี่แล้วอู้หู
จบกี่โมงวะ
ตีหนึ่งมั้ง
เปิดเพลงใหม่ดิ
จะนอนแล้วเนี่ย
เองมีที่สิ้นสุดไหมถามจริง
นอนนี่เนี่ยจะนอนแล้วเนี่ย
เล่นสามวันยังไม่จบทรงเนี้ย
แล้วดูดิ
เล่นตีหนึ่ง
โอ้โหจะนอนแล้วเนี่ยสองทุ่มสิบสี่เอง
เล่น เล่นเล่น เล่นหนึ่งเล่นเออเล่นหนึ่งเดือนยังไม่จบอ่ะ
เออเล่นชาติไหนยังไม่จบอ่ะชาตินี้ก็ยังไม่จบอ่ะ
โอ้ยกลับมาเที่ยงคืนเหมือนเดิมเชื่อดิ
ตีเท่าไหร่แล้ว
ถ้าดวงดีกลับมาเที่ยงคืนถ้าดวงร้ายกลับมาตีห้า
อืมเที่ยงคืนอีกแล้ว
ตีเท่าไหร่แล้วตีเท่าไหร่แล้ว
ตีตีตีเที่ยงตีเที่ยง
ตีสูงแล้วนะ
สอง
จะมองแล้วเริ่มใหม่อ่ะ
เออมันเริ่มใหม่เกมนี้ไม่มีวันจบ
ช่วยกันดูหน่อย
ไอ้นี่ตีเท่า
อย่า
ดิ
ไหร่แล้วหนึ่งเอ็ม
ไม่ช่วยกันดูแล้วมันจะผ่านได้ยังไงอ่ะมีคนตั้งเยอะก็ต้องสามัคคีหน่อยดิ
เออเขาชนไปเลยอะ
เอาแต่
ลงในคูไปเลย
โห เอง
เอาแต่ตาบอดกันแล้วมันจะชนะได้ไงเนี่ย
ตอนนี้มันมืดแบบสมจริงเลยอ่ะเอาง่ายๆมันมืดแบบสมจริงเลย
ตอนนั้นตอนนั้นเรายังผ่านกันมาได้เลยแล้วทำไมตอนนี้จะผ่านกันไม่ได้ ขอแค่ตาเดียวเนี่ยลงใน YouTube เนี่ยมันจะยากหรือมันจะยังไง
นี่ ดีๆเลยที่บักน้ำ
สิบชาติยังไม่จบ โอ้ย
ที่บักน้ำ ที่มีที่เราขับที่
หนึ่ง
ฮะ
ช่วยกันหาดิถ้าไม่ช่วยกันหามันจะเจอ
หาอะไรตอบก่อนหาอะไร
หาผีอะ
เอ๊ะ
จะหาทำไมหาก็ไม่เจอ
นี่อย่างนี้ไม่มีทางชนะหรอกเว้ย
เกมก็ยาก
นี่ตีหนึ่งเอง
เที่ยงคืนโอเค
ว่าจบเที่ยงคืนว่ะ แค่คนดียังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ
มาเล่นเองไหม
ที่ดีเข้าใจไหม หา
สิบชาติแล้วครับ
เนี่ยมันมันขับให้
ยุ
ยังไม่จบ
เองแล้ว
หายุก็ไม่เจอ
เอ้ย เนี่ยมันขับให้เองมันเป็นไรมากป้าโรบอก
โอ้ยพี่เองพี่เอง
โอ้ย
ตอนนี้ก็สามารถกดออกจากแบบแล้วไปเล่นแบบอื่นที่สนุกได้กว่านี้
ปิดทำไมวะ จะฟังก็ไม่ได้ฟัง นี่
งุนงิดงุนงิดงุนงิด <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่าอย่าอย่าไปพิมพ์อย่างนั้นไอ้วอลลิ่งอย่าไปพิมพ์อย่างนั้นเดี๋ยว
หงุดหงิดอยากใส่หน้าคนดี อยากใส่หน้าคนดีว่ะ โอ้ย ไอ้คนดีแล้วว่าไอ้คนตีนแล้วอะ
อ่ะมาเล่นอีกไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เองเป็นคนขับเอาปะ
เออ
เออเป็นคนขับนะ refresh
คนทรีนอยู่นั่นเลยนะ
อ่ะ ปรับให้เป็นคนขับ ไป ไปขับเลย
เออมันต้องอย่างนี้
ขับลงฟูเลยเฟลเกมจะได้จบจบ
ไม่มีใครบ้าง
โอ้ย ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ซ้าย เริ่มแรกเลี้ยวซ้าย เฮ้ย เลี้ยวซ้าย
ซ้ายจริงด้วย ซ้ายลงคู
นี่
ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
ไปไหน
ไม่มีอะไรเลย
วนทำไม
โอ้
เนี่ยเองเข้าใจไหมเราเป็นดอมอะ ดอมอะ
เดี๋ยวตีสองแล้วว่ะตีสองแล้วไป ขับต่อไป เฮ้ย
เอ้ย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 
ขับต่อไปเอาจบแล้วเหรอหรือว่าใครปิด ใครปิดเพลงวะยังเอ้ย ไอเฟลอย่าขับแบบนั้นมันเสียว
ไม่มีอะไรใช่ไหม อะไรอะเสียวตูดนะ
เสียวตกเสียวเป็นตีปากคลองอะ
นี่ไม่ต้องกลัวหรอกลงคลองอยู่แล้ว
เฮ้ย ไปเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สันเจ้าพ่อม้าลาย
ตีสาม เห็นไหมตีสามแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเอฟเฟลดวงดีจังวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออเออลงกูไปเลยจะได้ออกเหนื่อยนะไม่อยากเล่นละ
เอาดีๆเอฟเฟล คนเขารออยู่เนี่ย เขาก็อยากไปเล่นเกมอื่นกันเนี่ย กูกลัวตก เห็นไหมไอเฟล ไอเฟลอะชอบขับหวาดเสียว
ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
บอมีเอียง ไอเฟลอะชอบขับเสียวตก
เราขับเสียวตกแต่เราไม่เหมือนเองอะ
แต่ได้เริ่มใหม่เหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เลี้ยวหาเตี่ยคนอยู่ตรงเนี้ย
อาเซีย
เลี้ยวหาเตี่ยตรงเนี้ย
โทษทีเราเป็นดอม
ขับ ก็ดี ตีสี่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 ตี
พี่ซี
ว้าว เฮ้ย เฮ้ย อัปปาก้า พี่ ทำไมดวงพี่ดีจังครับเนี่ย อัปปาก้าเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว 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 มันเริ่มริมแล้ว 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย ใจเย็น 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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย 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 ตื้อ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 สวัสดีครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์วิปลาสขึ้น มีคนเล่นเกม Roblox แล้วเกิดอาการหัวเสียโวยวายไปทั่วบ้าน หากใครพบเจอนะครับ อย่าลืมแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่งด้วยนะครับ ตื้อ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  โอเค จบแล้ว โอเค ไปไปยักย้าย เอายังไม่ไปอีก เอา จะดูป้ายหรือไง เอายังไม่ไปอีก ยังไม่ไปอีก ขึ้นโลโก้แล้วนะ ไปแล้วนะ